วิธีสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย สามารถผูกได้ทั้งบัตรประชาชน และผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือได้นะครับ เราสามารถทำที่บ้านผ่านแอปได้นะครับ ให้เรากดเข้าแอป K PLUS ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดธุรกรรม จากนั้นนะครับก็ใส่รหัสในการเข้าแอปได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนและกดเข้าพร้อมเพย์ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลย เมื่อเข้ามาที่หน้าบริการพร้อมเพย์นะครับ ถ้าบัตรประชาชนของเรานะครับยังไม่ได้ผูกกับบัญชีธนาคารอื่นอยู่ เราสามารถนำบัตรประชาชนนะครับมาผูกกับบัญชีธนาคารกสิกรไทยได้นะครับ รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ผูกกับแอป K PLUS ถ้าเบอร์นี้นะครับยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอื่น เราสามารถใช้เบอร์มือถือเบอร์นี้นะครับมาผูกพร้อมเพย์กับธนาคารกสิกรไทยได้นะครับตัวอย่างนะครับก็ผูกกับเบอร์มือถือแล้วกันนะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับมันก็จะมีให้เราเช็คข้อมูลนะครับว่าเบอร์มือถือเบอร์นี้ที่ผูกกับแอป K PLUS อยู่ เราสามารถมาผูกพร้อมเพย์กับธนาคารกสิกรไทยได้ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีหลายบัญชีของธนาคารกสิกรไทยนะครับก็สามารถมาเลือกบัญชีจากส่วนนี้ได้นะครับและในส่วนข้างล่างนี้ถ้าเราอยากได้รับการแจ้งเตือนการลงทะเบียน ก็สามารถมาป้อนอีเมลนะครับจากตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับแนะนำให้เรากดไม่ต้องการก็ได้นะครับ เพราะว่าในแอปที่เราทำตอนนี้มันสามารถเช็คได้อยู่แล้วนะครับและถ้าข้อมูลในหน้านี้นะครับเราโอเคแล้วก็สามารถกดยืนยันได้เลยครับ หน้าต่อไปก็จะมีข้อตกลงและเงื่อนไขในการลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆสามารถอ่านได้นะครับและถ้าเป็นกรณีที่เรานะครับยอมรับเงื่อนไขในหน้านี้ได้ ก็สามารถกดยินยอมได้เลยครับ เมื่อกดยินยอมมาแล้วนะครับหน้าต่อไปมันก็จะแจ้งข้อมูลเราเลยนะครับว่าเบอร์มือถือที่ผูกกับแอป K PLUS ได้ลงทะเบียนนะครับผูกกับบัญชี ธนาคารกสิกรไทยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยครับเราก็สามารถกดตกลงได้เลยครับ จากนั้นนะครับในหน้าของบริการพร้อมเพย์มันก็จะมีข้อมูลการผูกพร้อมเพย์ขึ้นให้เราเลยนะครับว่าเบอร์มือถือเบอร์นี้นะครับได้ผูกกับพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย บัญชีนี้นะครับก็แปลว่าตอนนี้เราได้ผูกพร้อมเพย์นะครับเข้ากับธนาคารกสิกรไทยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็สามารถรับเงินโอนนะครับผ่านเบอร์มือถือพร้อมเพย์เบอร์โทรนี้เพื่อที่เงินนะครับจะเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้ได้แล้วนะครับก็เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับหรือถ้าเป็นในกรณีที่เบอร์มือถือของเรานะครับได้ผูกกับบัญชีธนาคารอื่นไว้ ถ้าอยากจะนำเบอร์นั้นนะครับมาผูกพร้อมเพย์กับธนาคารกสิกรไทย เราต้องไปยกเลิกการผูกพร้อมเพย์นะครับกับธนาคารที่เพื่อนๆนะครับเคยผูกไว้ก่อนถ้ายกเลิกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาสมัครพร้อมเพย์นะครับผูกเบอร์มือถือเข้ากับธนาคารกสิกรไทยได้นะครับรวมไปถึงบัตรประชาชนก็เช่นกันครับถ้าเพื่อนๆนะครับผูกบัตรประชาชนไว้กับธนาคารอื่นอยู่ ถ้าอยากจะนำบัตรนั้นมาผูกกับธนาคารกสิกรไทย เราต้องไปยกเลิกผูกบัตรประชาชนกับธนาคารที่เพื่อนๆนะครับผูกอยู่ตอนนี้ ถ้ายกเลิกเสร็จแล้วนะครับเราสามารถนำบัตรประชาชนนั้นมาผูกพร้อมเพย์กับธนาคารกสิกรไทยได้นะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ